บ้านหลังนี้จะขายนะคะ ใครสนใจก็มาแวะดูไม่แพงค่ะ โทรมาหาก็ได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ สาม สี่ แปด ห้า ศูนย์ เก้า <coughs> บ้านติดถนนเมนนะคะ มีความจำเป็นอยากจะขาย หน้าบ้านกว้าง หก เมตร ความลึก สิบสอง เมตร ทั้งหมด สิบแปด ตารางวา แต่งตกแต่งสวย ซื้อแล้วอยู่ได้เลย ไม่ต้องมาทำอะไรเลย ป้าอยู่สะอาด อยู่คนเดียว บ้านสะอาด เพื่อนบ้านข้างๆก็ดีเงียบ ไม่เอะอะ ไม่กินเหล้าเมายา ไม่ตบ ไม่เคาะ ไม่ต่อย ไม่เปิดเพลง ป้าจะไปอยู่กับลูกสาว อืม เนี่ย ร้านชื่อว่าร้านนวลนาง ตัดเย็บ ข้างบนก็มีดาดฟ้า สวยกว่าบ้านคนอื่นหมดอะแถวเนี้ย สนใจก็มาดูนะคะ ไม่ถูกใจก็ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ เรื่องราคาคุยกันได้ <coughs> ตอนนี้ ตอนนี้เย็บผ้า เนี่ย ในบ้าน อยู่กันสบาย อยู่เป็น <coughs> เป็นสิบคนก็อยู่ได้ โอเคนะคะ